สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายหรือว่าสิบหมื่นนะครับวันนี้ครับอยู่ในรายการหัวหน้าช่างอีกแล้วครับเพราะว่าพี่เนสเขาจะทำคลิปใหญ่ผมเลยต้องผันตัวมาเป็นช่างอีกแล้ววันนี้ก็ดูโครงดูโครงดูโครง ผมยังไม่บอกนะว่าจะทำอะไรแต่ชื่อคลิปมันน่าจะบอกแล้วล่ะแต่นี่คือการสร้างโครงก่อนนะแล้วขั้นตอนต่อไปคือต้องผสมปูนแล้วผู้ช่วยผมก็มีวันนี้มีบอลบอลมาช่วยแบงค์เกตแล้วมีหลวงพ่อที่สึกมาจากวัด
นั่งสวดนั่งสวดมนต์ทุกวันเลยนะอยู่อยู่ออฟฟิศอะ
คือแบบว่าเพิ่งสึกมาจากวัด ผมไม่รู้ว่าวัดไล่ออกหรือว่าสึกเองอันนี้ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นแกเป็นคนผมดกแล้วสาวชอบเยอะเมียเลยให้โกนหัวโอเคป่ะก็เราดูว่าเราจะมีวิธีทำแบบไหนบ้างนะแต่ก่อนจะดูอย่าลืมกดถูกใจกด sub และกดแชร์กับช่องคุณนายด้วยป่ะเดี๋ยวไปทำมันอย่างแรกใส่ปูนกันมาแบงค์ทิ้งมาเลยหนึ่งสองสามทิ้งก็ครึ่งพออืมเรียบร้อย
ใส่เต็มเลย
เราไม่ได้ใส่แบบนี้
ใช่
แต่คือปูนมันแตก
มันแตกไง
มาไปลงไป อ่ะจะถามบอลเคยผสมปูนไหม เคยอยู่ใช่ไหมเออได้อยู่แบงค์เคยผสมปูนไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเอาแล้ววันนี้อันนี้เราจะอยู่ในชีวิตกรรมกรแล้วตอนนี้
กรรมกร
มันก็ใช้ความรู้ใช้ความจำใช้อะไรหลายอย่างนะไม่ใช่ว่าใครจะทำได้การผสมปูนอ่ะตะกี้ผมก็ดูหาพ่อไปแล้วว่าพ่อมันใช้สูตรสูตรอะไรบ้างเพราะปกติอ่ะปูนอ่ะ
จะมีเขียนบอก
มันจะมีเขียนบอกแต่เนี้ยไม่ได้เขียนบอกเดี๋ยวดูก่อนมีอะไรปนไหมโอเคมา แบงค์ ใส่ทรายมาก่อนห้าโอเคใส่มาก่อนใส่เบาใส่เบาดิ การผสมปูนเนี่ยผมบอกเลยยากเราต้องทำให้ปูนกับทรายอ่ะเอ้าแบงค์ จุกยังไม่ได้ทำในควรเลยไปแล้วคือมันต้องทำให้ปูนกับทรายอ่ะเข้ากันจนแบบว่าเป็นเนื้อเดียวกันนะทุกคนเราถึงจะใส่น้ำได้แต่คือว่ามันก็นั่นแหละ เราก็ต้องทำไปเรื่อยนี่นะคนอันนี้ใส่ไปสี่แล้วเดี๋ยวคนให้เข้ากันใส่อีกสาม
สามก็เป็นเจ็ด
ใช่เอาเจ็ดพอ อันนี้เจ็ดพอ อันนี้ทำให้ดูแล้วนะโอเคคนมาที่ทำให้ดูโอเคเอาบอลมาบอลไม่ใช่อะไรนั้น ไปแบงค์อยู่ท่าเดียวคนท่าเดียวคนให้มันเป็นรวงเดียวอ่านะคนลงนั่นแหละ นี่แหละ เขาเรียกว่าอาชีพกรรมกร ยากดิกว่าจะได้เงินแต่ละวันผมไม่ได้ดูถูกไม่ได้นะแต่บอกไว้ก่อนสุดยอดพวกคุณทำบ้านให้คนอยู่ทำอะไรทำทางให้คนขี่
ไม่มีเขาเนี่ยคือเราไม่มีที่อยู่
ได้เลยนะจริงๆไม่มีบ้านอยู่เลยนะจริงขึ้นค่าแรงขึ้นอะไรเขาบ้าง
เออ ใครไปบอกว่าแค่อาชีพกรรมกรกูจะเถียงขาดใจเลย
เนี่ย
ลองไปทำดู <laughs> แล้วจะได้รู้ว่าไม่ใช่แค่
มึงไปทำดู ผมบอกโคตรยากอาชีพเนี้ยได้ไหมมันยังมีปูนอยู่ล่างนะไม่ได้นะก่อนที่จะอันนี้คือพื้นฐานนะอันนี้คือพื้นฐานเลยการเป็นอาชีพกรรมกรนี่คือพื้นฐานแบกปูนผสมปูนอันนี้คือพื้นฐานเขายังไม่ไปยังไม่ไปฉาบไปก่อนนะฉาบก่อนจะมีหน้าที่ของเขาส่วนตัวเองนะอันนี้คือแบบพื้นฐานค่าแรงสองร้อยห้าสิบต่อวันแปดชั่วโมงทำไปเร็วอันนี้ไม่ถึงยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยนี่แบงค์กูบ่นแล้วหลวงพ่อกูเล่นโทรศัพท์แล้วไม่อยู่วัดไม่ได้เล่นไง
เออ
หลวงพ่อหลวงพ่อเร็ว
เพื่อสร้างเจดีย์หลวงพ่อ
อ่ะ
เร็วเร็วโอเคเร็วเดี๋ยวต่อเร็วหลวงพ่อเร็วเดี๋ยวช้าแล้วลง
ได้ไหมเนี่ย
ลงอ่าได้ได้ได้ไม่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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงหลุดแล้วโอ้หลวงพ่อจับปั๊บพังเลยว่ะ หลวงพ่อนี่สิทธิ์เดียวกับเพียวป่ะวะเนี่ย
วัด
จับอะไรพังหมดเลยนะเอาดู
ว่าจะได้อู้ซะหน่อย
ฟ้องพี่เนทอู้อะ
เดี๋ยวดูไม่ใช่ถูกที่เก่าเราก็คนไปเรื่อยๆว่าตรงไหนมันยังไม่เข้ากัน นั่นแหละโอ้นี่เป็นนะนี่เป็นนะหลวงพ่อนี่อยู่วัดที่ทำบ่อยนะ
ชีพเก่าชีพเก่า
คลิปเก่านะ
หลวงพ่อเซียนปกติปกติก็จะนั่นแหละงัดแงะอยู่ใต้
เออ งัดงัดใช่
งัดแงะ
จะหาที่สอง
ใต้เจดีย์ใต้โบสถ์อะไรอย่างเงี้ย
อ่ามามา
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วงัดแงะใต้โบสถ์
ระวังระวังมาหกหกหกไม่ได้นะเดี๋ยวเขาด่านะหกมามาหลุดหลุดง่ายจังไว้จุกนี้นี่ เก็ตเปลี่ยนเปลี่ยนเก็ตเก็ตเก็ตให้หลวงพ่อเอาจุกดี มาไปหนึ่งเดี๋ยวตอกให้ไป
อุ้ยหกแล้ว
โอเคไป ตอนนี้ทุกคนเราก็เริ่มก่อปุบล็อกแล้วนะผมอาจจะทำให้มืออาชีพแม่อะไรนะทุกคนเพราะว่าผมไม่ใช่ช่างก่อสร้างเราแค่มีความรู้นิดๆหน่อยๆก็มาพากันทำทุกคนแต่ก็มีพอแบบมีวิชาติดตัวใช่ไหมหลวงพ่อ
ครับผม
หลวงพ่อไม่ได้หลวงพ่อต้องจ้าโยม
พี่จ้าโยม
จ้าโยม
เออ นี่เราเล่นเราเล่นเราเล่นก็ด่าอีกนะหลวงพ่อครับขอเก้าอี้นั่งหน่อยป่ะเออนู่นน่ะดูหลวงพ่อกู
โอเค ใช่เอามานั่งไงเขาไม่ได้บอกให้เอาให้คนนั่งไงเขาไม่ได้บอกไง
เอาให้ผมนั่งหน่อยหลวงพ่อ
โอ้แค่จะประเคนให้
เอออย่างนี้นะ กรรมกรทำอย่างนี้ไม่ได้นะโดนตบเลยนะ จริงๆช่างอ่ะคนอื่นทำเองไม่ได้นะ ลูกเจ้านายมาเดินตบเลยนะ
สบายเกินไง
นั่งทำเป็นลูกจ้างเขาเหนื่อย ตีนะตรงไหม
น้องมาดูพี่นายแม่งขอดูพี่สาวน้อง นี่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  แอบถ่ายแอบถ่ายแอบถ่ายถ่าย
ไหนเอามาให้ดูใหม่ดิ
เออนี่หลวงพ่ออยากได้ลูก ดูดูให้หลวงพ่อดูหน่อยลูก ให้หลวงพ่อดูดูเร็วให้หลวงพ่อดูหน่อย นี่หลวงพ่อ ไม่รู้จักหลวงพ่อ
เอารูปเอารูปดีๆดิเอารูปดีๆให้พี่นายดูดิ
เออ
เออเอารูปสวยๆพี่นายดูหน่อย
มึงเอารูปไปดีอ่ะ จริงๆเนี่ยใครจะมาผมที่ออฟฟิศอ่ะมีพี่สาวอ่ะไม่ต้องซื้ออะไรมาเลยพาทัวร์ออฟฟิศด้วยแต่ถ้าเกิดไม่มีพี่สาวไม่ต้องมานะถ้าเกิดมาเป๊ปซี่ขวดนึงถ้าพาชมเหมือนว่าเหมือนเราเป็นพิพิธภัณฑ์อ่ะ
เฮ้ยเข้ามาได้ไงมีมีพี่สาวป่ะ
ใครจะพาชมกันอ่ะ
มีพี่สาวไหม
มีพี่สาวเปล่า
เอ้ยออกมาเลย
ไม่ได้มีพี่สาวเปล่าถ้าเกิดมีพี่สาวเข้ามาได้นะ
เออไม่ได้นะ
เสียค่านะเสียค่าเข้านะ
ซื้อแบบซี่มาเลย
เออพิพิธภัณฑ์ก็เสียค่าเข้าเห็นไหม
เออ
เป็นแบบว่า
นี่นี่รูปนี้พี่รูปนี้เลยสวย
ไหนไหนดู
เออนี่
เด็ดเปล่าเด็ดเปล่า
เอาหมดไม่สนรุ่นไหน
จัดว่าเด็ด
แต่มาเด็ดโอ้โห
จัดมาเด็ด
พี่สาวมึงนะ
นี่หลวงพ่อชอบเฮ้ยอ่านนานจังล่ะ
หาดูว่าใช่พี่สาวหรือเปล่า
นี่พี่คนนี้เลย คนเดียวกันเลย
โอ้ได้นะได้นะพี่สาวได้นะมี Facebook เปล่า ได้นะได้อยู่ได้อยู่สุดยอด
มีมีมีพี่มีมี
แป๊บซี่เหลือสองขวดแล้วจากห้าขวดหาดูเลยหาดูได้จะเหลือขวดเดียว
เอาหมดไม่สนรุ่นไหน
โหสุดยอดเลยผมรู้แล้วกำแพงเมืองจีนใครเป็นคนไปสร้าง
บอกแล้วผมเป็นคนสร้าง
ก็ว่าโค้งเชียร์
เป๋ตรงเป๊ะไม่ใช่ไร
ถูกใจ
ใจ
ถูกใจ
ชอบชอบใจ
มองยังกับงูยังไปไหนก็ไม่รู้
ความตรง
ตรงไหมตรงไหมตรง
อันนี้ตรงสามก้อนที่เหลือแม่งเอียงหมดเลย
ไม่มันตรงอย่างตรงหน้าไง
นี่ของเราตรงแต่ข้างล่างมันทำไม่ตรง
ข้างล่างมึงก็ไม่ตรงไงบอลเป็นก่อนข้างล่างนะ
ไม่ใช่ว่ากูแล้ว
ไม่เกี่ยวทั้งข้างล่างข้างบนด้วย
ตอนนี้ครับระหว่างที่เรา ก่อสร้าง ผมว่าใครเดินผ่านหน้ามาเจอกันวันจันทร์ ชื่ออะไรครับผม
ชื่อแอร์จัง
แอร์จัง
ใช่
เรียกชื่อเดียวได้ไหมแบบคำประโยคเดียวอะ
ชื่อจัง
จังได้ไหม
แอร์ก็ได้
แอร์แอร์โอเค
เออเออเออ
อันนี้เป็นพนักงานหรือฝึกงานครับ
เป็นพนักงานเลยของช่องพี่เอวา
เป็นพนักงานนะ อ๋อช่วงนี้มีแฟนยังอ๋อยังยังคุยต่อได้ถ้ามีแฟนได้ไล่ไปเข้านั้นเลย
โอเค อ่าแจกไอจีปุ๊บเดี๋ยวพี่ขึ้นให้
A A I R J U N
เออไม่เป็นไรอย่าให้ตามนะ
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวพวกพี่แอดกันเอง
กินเหล้าไหม เอาไม่กินเลยเดี๋ยวมามามาบริษัทนี้ต้องกินกิน
งั้นไปกินเป๊ปซี่กับพวกพี่
กินเป๊ปซี่กินเป๊ปซี่เดี๋ยวไปฉลองวันเกิดพี่ เอาเป๊ปซี่ก็ไม่กิน
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าแล้วต้องกินละ
ไปเที่ยวได้ไหม
เที่ยวไหมเป็นคนชอบเที่ยวไหม
ที่บ้านให้ที่บ้านให้เที่ยวไหม เที่ยวได้โอเคนาย
เที่ยวได้นะได้เดี๋ยว
วันศุกร์หน้าเออศุกร์นี้ดิ
มันศุกร์นี้มันฉลองวันเกิดฉลองวันเกิดนานๆทีนานๆทีผมจะกินของแบบว่ามีแอลกอฮอล์นะแบบว่าอาทิตย์หนึ่งกินสักครั้งอ่ะ
วันเกิดกับ ไอ้เด็ก นานๆทีอาทิตย์ละครั้ง
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพิ่งจะพูดว่าร้อนเงินลูกสองคนหาวันกินเหล้าแล้ว
เออวันเกิดเขาไงย้อนหลัง
อ๋อวันเกิดวันเกิด
เออมันเกิด
เออ
นานๆที เที่ยวเขาไปเรื่อยไม่มีอะไรทำ
แซวเฉพาะผู้หญิงด้วยนะพี่บอกเขานะ
ผู้หญิงเนี่ยผู้ชายเชียวทำไมล่ะ
เออมึงแซวผู้ชายทำไมเขาทื่อมาดิ
ผมผมเข้ามา เดือนกว่าๆแล้วพี่ยังไม่มีมา
หันหน้าตัวเองหันหน้าตัวเอง
สัมภาษณ์เลย
เอาใหม่เอาใหม่คุยมึงก็มึงเป็นตากล้องไงเนี่ยเฮ้ย เป็นตากล้องไงเวลาพูดกับหันหน้าตัวเองดิเออ
เออ
ไม่ตากล้องอยู่หลังกล้องไงตากล้องไม่พูดเข้าหน้า
ไม่ได้เวลามึงพูดกับหันอย่างนี้ดิเออหล่อด้วยนะบอกหล่อด้วยนะ
ตากล้อง ตากล้องไม่พูดเข้าหน้า
นายแต่เราต้องเราต้องพึ่งมันนะเพราะว่าสาวของมันแต่ละคนนี่คือแบบเด็ดๆทั้งนั้น
มีแฟนยัง เออ สวยเรื่องสวยเรื่อง
โอ้โห
เรื่อง
โอ้โห
เออ
โอ้โหแบบน้องรักผมอะ
หล่อแต่หน้าตาอย่าโดนก็บอกเลิกโค
มันจะไป return กับเขาเขามีผัว
เขาไม่เอา
เขามีผัวแล้ว
โอ้เจ็บเจ็บ
ไปบอกเขาหมดแล้วเขารู้หมดแล้ว
ชื่ออะไรแฟนเก่าชื่ออะไรแฟนเก่าชื่ออะไร
ชื่ออะไรนะ ฮะ ชื่ออะไรสาย
แล้วผมต้องบอกใช่ไหม
บอกบอก
บอกดิ
ครีม
ครีมน้องครีมโอ้โห
ทีมอ่ะ ทีม
จะบอกไม่ผมพูดชื่อปลอม ผมพูดชื่อปลอม
ไม่แต่ว่า
เขาจะรู้ได้ก็คือพี่อ่ะจะบอก
บอกใคร
ก็บอกเขาไง
ไม่บอก
หรอ
เนี่ยเรื่องนี้พี่ยังพูดให้เขาฟังเลยนะ
อ่ะแอนดี้ แอนดี้ฟังนะกูจะบอกทำไมกูเก็บไว้ดูกับมึงสองคนดีกว่าไหม
อ๋อโอเค
ใช่ไหม
ดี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 
เออ
สวยไหมสวยไหมสวยไหม
โอ้โห เกินคำว่าสวยอะ
แฟนแฟนแฟนเขาหน้าตาหล่อปะ
สู้ไม่ได้
ตีเดี๋ยวพาไปตีตี
ไปตีอะไรตีแฟนเขา
ตีตีตีผู้หญิงอะ ตีผู้ชายสู้ไม่ได้ไง
อ๋อ เออ
โอ้โหนักมวย
<laughs> มึงเคยเห็นนักนายไปต่อย นอกแบบนอกจากเวทีไหมไม่เคยนะไม่เคยมีเรื่องคนอื่นนะพอเขามีเรื่องปุ๊บนายแบบเงียบไปนะ
จะไปตีเขาทำไมหรอ
เออมันเงียบเลยมันไม่เคยแบบไปขอมีเรื่องเขาเลย เดี๋ยวใช้ขอโทษเอาของมาให้เราด้วยครับนี่นี้ พอไปข้างนอกนะออกไปยี่สิบสี่ชั่วโมง ใช้ได้ด้วย นี่ มีอีกอันนี้ผมแบบ โคตรรักใช่ไหมเกสอุปกรณ์ที่โคตรสำคัญ
จริง อุปกรณ์ลูกรัก
ปกติเราต้องใช้อ่าตัว
ไอ้ถังไอ้ถังแบบอ่าปั๊ม
ถังไอ้ปั๊มอ่ะ ปั๊มลม นี่เราแค่เสียบแบตตึงแล้วยิงได้เลยเพราะอันเก่าเป็นแบบนี้มันต้องเสียบลม
แล้วมันต้องแบบเสียบปั๊มแบบปั๊มใหญ่ๆต้องเสียบ
แล้ววันนี้โคตรง่ายอ่ะ เอาไปข้างนอกได้ด้วยไปยิงที่ไหนก็ได้ประกอบง่ายขึ้นเยอะเลยตัวช่วยพิเศษของเราเลยอันนี้
ขึ้นเยอะ
แล้วก็อันนี้เขาอัปเกรดใหม่ ดูให้ดูเขาดูนะเก็บก่อนเก็บก่อนของเยอะโอ้โหให้ของมาแบบโคตรเยอะจริงๆนี่ดูดิใหญ่กว่าเดิม ดูดิอันนี้อันใหม่นะอันเก่าบอกเลยว่าทำงานช่างก็เยอะเพราะว่างานของพี่เนทอ่ะจะเป็นงานที่ต้องใช้อุปกรณ์ช่างเยอะมากแล้วอันนี้คือของอำนวยความสะดวกของพวกเราเลยและพวกเราแม่งขาดแป้งไม่ได้ในการทำงานแล้วก็บอกเลยว่าตอนที่เราทำคุกปูนเสร็จอ่ะเราต้องใช้อันนี้เลยในการดูดฝุ่นเพราะว่า
ใหญ่กว่าเดิมเยอะ มันฝุ่นมันเยอะมาก
ใช่ฝุ่นปูนมันเยอะนี่ และนี่ โคตรเท่ กระเป๋า
แบกก็ดูหล่อขึ้นมาทันที
อืม คือมันใส่อุปกรณ์ต่างๆให้เยอะมากดูใบใหญ่มากเห็นไหมของข้าวของเครื่องกินได้ด้วย นี่ อันนึง กระเป๋าลาก ขอบคุณเฮียชัยมากๆที่เอาของพวกนี้มาให้เราทำให้แบบการทำงานได้ง่ายขึ้นมาก
นี่และที่สำคัญที่สุดเลยอันนี้
ๆชาร์จแบตแบตตัวอันนี้แบตรุ่นใหม่นะนี่แบตรุ่นใหม่แกะเลย นี่ คือสามารถชาร์จอย่างเงี้ยพร้อมกันหกตัวอันนี้แค่ตัวเดียวนะนี่ คือแบตตัวนี้ของโทโต้สามารถใช้กับอุปกรณ์ทุกอย่างในของโทโต้ได้หมดเลยแล้วก็สำคัญมากคือแท่นชาร์จแบตปกติมันจะมีอันแบบเราเห็นมากสุดคือสอง
เราเรามีอันนึงกับสองอันใช่
เอออันนี้คือหกอันพร้อมกันเฮียให้มาสองแท่นแบบว่าโอ้โห เปรมละ
ชาร์จจุใจ
เออเดี๋ยวไปทำคุกต่อดีกว่าขอบคุณครับเฮีย
ได้เลย ขอบคุณครับ
เนี่ยทุกคนเราผสมคือปูนหนึ่งสอบห้าสิบโลใส่ทรายแปดแต่ถ้าเกิดคนที่แบบว่าประหยัดหน่อยก็จะใส่สิบแต่ถ้าเกิดใส่แปดก็จะเหนียวขึ้นถ้าเราจะเทพื้นเราก็จะใส่น้ำแล้วก็ใส่หิน
เราต้องซื้อหินเพิ่มไหม
เราไม่ต้องซื้อเราแค่ก่อกระฉาบมันไม่ต้องใส่หิน
พื้นใส่ปูนใส่หินให้มันแน่น
ให้มันแน่นให้มันให้ให้
มันแข็งอ่า
ให้มันแข็งใช่ครับเกิดปูนอย่างเดียวมันก็จะไม่แข็งนะ
เขาให้ความรู้อยู่นะไม่ใช่โค้ชนายและสาระไม่ใช่นะนี่ความรู้ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
แต่คนบอกอาชีพกรรมกรเป็นอาชีพคนโง่ไม่ใช่นะเป็นอาชีพคนขยัน
ไม่ชำนาญทำไม่ได้
แต่แค่ค่าแรงน้อยเฉยมัน
คนจะให้ค่าแรงเยอะๆนะจริงๆแล้ว
ใช่เพราะผมให้เยอะนะเพราะผมพูดละเหมาเหมือนกันเพราะผมเป็นช่างเหล็กไงช่างเหล็กถ้าเกิดร้องเป็นก็ห้าร้อยคุมงานได้ก็พันห้าสองพันต่อวันนะ
โคตรเยอะ
มากระจายกระจายกระจายวนอ้อมวนอ้อม อันนี้ทำภูเขาไฟทำภูเขาไฟ นี่ครับอันนี้ทำภูเขาไฟเดี๋ยวใส่น้ำใส่น้ำสี่ก่อนให้มันซึมให้มันซึมเอง
เทตรงกลางนะ
เทเลยตรงกลางนะตรงกลางนะตรงกลางนั่นแหละ
ผมเป็นคนคุมไง
อย่างนั้นแหละ แล้วเนี่ยคือเทผมจะยังไม่คนนะแล้วเนี่ยคือเทผมจะยังไม่คนนะผมจะให้น้ำมันซึมเอง โอ้หลวงพ่อเทกระเด็นแล้ว ให้หลวงพ่อนะดูดิโอ้ ใช่โอ้หลวงพ่อกูเป๊ะจริงๆว่ะ พอ ปกติอ่ะเขาจะไม่มีที่แบบนี้หรอกเขาจะก่อ
นอกเนี่ย
ใช่ก่อแล้วคือเขาจะเอาเนี้ยกั้นไม่ให้น้ำมันออกแต่ถ้าเกิดเรามีเงี้ยเราสามารถคนได้เลยคนเลยมันก็เร็วไงถ้าเกิดเราเป็นผู้รับเหมาอ่ะทำงานรายวันอ่ะเราก็จะรอให้น้ำซึมน้ำมันซึมเข้าไปมันก็จะคนง่ายแต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันก็จะปูนกับน้ำมันจะเข้ากันยากนิดหนึ่งใช่ไหมแต่วันนี้ยังไงต้องเสร็จอันเนี้ยมันต้องเสร็จหมู่นี้ถ้าเกิดปล่อยไว้มันก็แข็งยังไงเราก็ต้องได้กรอบหนึ่งนะป่ะโอเคมาคนเลย
ใช่ใช่ใช่เคยเห็น
งั้นก็ต้องคนเลย
เบาๆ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 มันต้องเหนียวเกิดอยู่ขอบแล้วไม่เหนียวนะโทษเลยโทษคนใส่น้ำ
เหนียวปัดเลย
ทุกคนตอนนี้ก็ทำมาได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งขึ้นก้อนที่สามแล้วนะทุกคนก็จะขึ้นอยู่ฝั่งหนึ่งก่อนเพราะว่าตอนแรกจะทำให้แบบว่าให้ปูนมันหมดทำไปทำมาปูนเหลือเยอะเลยตอนนี้เลยต้องขึ้นหลายฝั่งเลยครับทุกคนตอนนี้แต่ก็ทำไปเรื่อยๆรอดูว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนแล้วทุกคนอันนี้ผมไม่ได้รีบนะผมทำไปเรื่อยๆก็ตอนนี้นะผมก็เปิดบริษัทรับเหมาก่อสร้างทำบ้านแล้วนะ
ทั้งวันมึงก่อได้แถวเดียวรับเหมา
ถ้าทำทำแป๊บเดียวผมอ่ะผมมีลูกน้องมันพันสองคนตอนนี้ไอ้พันหนึ่งหายไปเลยเหลือสองคนก็พูดเล่นนะแต่อยากจ้างผมไปทำก็ทำได้นะผมคิดราคาพิเศษนะแบบว่าหนึ่งคือมีวิดีโอด้วยสองโปรโมทบ้านคุณด้วยปกติเขาทำบ้านหลังหนึ่งประมาณสามแสนสี่แสนผมทำสามล้านอ่ะคุ้มเลยทำหลังเดียวอยู่ได้ปีหนึ่งเลยก็ติดต่อมาได้นะร้อนเงินช่วงนี้ลูกคนที่สองแล้วเนี่ย YouTube ไม่พอกินนะตอนนี้ออกมารับเหมาก่อสร้างแล้วตอนนี้โอเคก็นั่นแหละทุกคนรอดูว่ามันจะออกมาสวยแค่ไหนครับตอนนี้ครับก็เป็นเวลาเลิกงานเรียบร้อยแล้วผมก็ทำสี่ชั้นถือว่าเร็วอยู่นะฝั่งนู้นก็สี่ชั้นฝั่งนู้นได้สองชั้นอยู่เลย
หลวงพ่อทำ
หลวงพ่อทำแล้วมีผิดพลาดนิดหน่อยด้วยดูทุกคนดูผมบอกให้เปิด ผมบอกให้เปิดแบบนี้ว่าดูดูช่องดูช่อง เปิดไว้เองนะแต่หลวงพ่อเราหลวงพ่อเราเล่นปิดเลยทุกคน พยายาม ก็วันนี้วันแรกได้ประมาณนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วโอเคก็รอดูพรุ่งนี้ว่าเราจะได้มากแค่ไหนครับผมว่าพรุ่งนี้มีสิทธิ์ปิดทั้งบนก็รอดูว่าจะเสร็จหรือเปล่าไปเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย นี่ครับทุกคนเช้าวันต่อมานั้นเราจะก่อแถวกลางก่อนเพราะว่าแถวกลางมันแข็งแรงปล่อยมันแห้งนิดหนึ่งเราก็ได้ก่อขึ้นสูงได้ครับอันนี้ระหว่างแท่นตรงกลางนะแล้วนี่คือแข็งแล้วนะแข็งแล้วแข็งปักแล้วอันนี้ค่อยมาก่อ ตอนนี้ครับเราก็จะมาใส่ลูกเกงด้วยลูกกงด้วยเพราะว่าลูกกงมาแล้วเราก็ต้องใส่ลูกกงมาเราจะได้เทปูนเลยมันจะได้พอดีครับทุกคนไปโอเคเดี๋ยวผมขอใส่ลูกกงแป๊บนึง เอาลวดมามัดแล้ว โอเคครับทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้วันนี้ผมทำได้แค่ครึ่งวันเพราะว่าช่วงเช้าไม่ค่อยมีแรงก็นี้นะทุกคนก็ประมาณนี้ก่อนนี่ยังไม่เสร็จนะนี่แค่ว่าทำเป็นตัวอย่างให้ดูแต่เราก็ตีกำแพงขึ้นมาบล็อกกลางก็ทำเรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้น่าจะเกือบเสร็จของบล็อกนะแต่ตัวเหล็กนี้ยังไม่น่าจะเสร็จก็รอดูว่าจะเป็นยังไงครับโอเคก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ ตอนนี้ทุกคนอันนี้ก็เป็นวันที่ห้าแล้ววันนี้ไม่ได้ถ่ายนะวันนี้ก็ทำงานอย่างเดียวลืมถ่ายก็วันนี้ก็เริ่มฉาบแล้วทุกคน ก็เราจะฉาบกันวันนี้น่าจะเสร็จแล้วคน ก็ฉาบไปเรื่อยๆผมฉาบไม่เป็นนะทุกคนก็มั่วๆปูๆปลาไป
บอกเลยตอนที่แหกคุกลำบากแน่ <laughs> เอ้พวกเขาสร้างดีขนาดนี้ ตอนแรกคิดว่า โอ้เขาก็สร้างแบบถูกๆเร็วๆแบบไม่ไม่ต้องแบบอะไรเลย พอเห็นขนาดนี้คือโคตร โคตรแข็งแรงเลย <laughs> ไอ้ยะ ไม่รู้จะใช้เรานานเท่าไหร่ที่จะแหกคุกนี้ โอเค เออเท่
อันนี้ของใหม่จากโทโทนะเดี๋ยวส่งมาให้
ใช่ครับอันนี้ของทั่วๆนะ
มีอีกเยอะเลย เดี๋ยวจะค่อยให้ดู
ใช่คือตอนนี้ทุกคนคุกเราเสร็จแล้วนะอย่าแบงค์พาชมหน่อยแบงค์พาดูรอบๆรอบรอบเลย
ได้ได้อ่ะ อันนี้ด้านนอกคอยดู แข็งแรงมาก แต่ตรงรอยต่อมันอาจจะเบี้ยวหน่อย ดูฝั่งนี้ดีกว่า เมื่อกี้นายเจาะฝั่งนู้นอยู่ นี่เรามีตะแกรงด้วย เดี๋ยวเราจะทำโฟมติดข้างบนเพื่อให้มันดูสวยงาม ข้างในข้างใน ที่เราจำลองคุกมาเลยนะ แต่ว่าคนอื่นเขาไม่มีสีดำของเราทำสีดำมาด้วย อย่างสวยอันเนี้ยบอกเลยว่า ดูขลังดูอันตราย ต้องรอนายเจาะ บอกแล้วให้เจาะแต่แรกไม่ยอมเจาะ ให้ทำเป็นช่องไว้เลยไม่ยอมทำบอกว่าเดี๋ยวมันไม่แข็งแรงเป็นไงล่ะ ต้องมานั่งเจาะตอนหลัง
โอเคทุกคนตอนนี้คุกผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวให้อดีถ่ายให้ดูข้างบน รอดูครับว่าจะเป็นไงนะเบื้องหลังที่การทำอุปกรณ์ที่เราถ่ายเองบางครั้งก็มีโทโต้มาทำให้เราบางครั้งพวกเราก็ทำเองเป็นอีกอันหนึ่งที่ใหญ่แล้วพวกเราทำเองนะทุกคน
ทำเองร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้มีใครช่วยเลย
โอเคครับนี่ก็คุกผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะอาจจะไม่ได้ดีไม่เท่าไหร่นะแต่ก็สุดยอดแล้วโอเคก็ถ้าใครชอบใจคลิปนี้มึงก็ถูกใจกด sub และกดแชร์และอยากเห็นเบื้องหลังอะไรก็ลองคอมเมนต์ดูว่าอยากให้ผมทำอะไรให้พี่เนทถ่ายก็ลองคอมเมนต์ดูครับอย่ารอดูคลิปว่าจะสนุกแค่ไหนครับไป่ะ
ผมติดในคุกและต้องใช้ช้อนถึงจะแหกออกให้ได้